Girl gang
คือแก๊ง
เขาเรียกอะไรนะเกาหลีครับ
บอยฮะบีบอยอะไรนะบอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์ก็อัลไซเมอร์บ้างเต็มบ้างหน้าก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ออเดอร์ก่อนไหม
อะไรนะ
ออเดอร์สักท่าไหม
โอ้
ขอบคุณจริงครับขอเชิญทุกคนครับรับตีครับ
ครับขอเชิญด้วยครับ
ให้ไวครับ ให้ไวครับ บอกแล้วอย่าให้ไมค์ผมครับ
ผมอยาก present พี่ชายผมมากเลยคนนี้ครับ
พอให้แล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ ครับพวกเราอัลไซเมอร์ขอขอบคุณพี่โป๊ก
ครับ
นะครับเจ้าของ ค่ายเพลงของเราโกคอร์ปอเรชั่นนะครับขอขอบคุณ
ครับ
พี่วุฒิ
ครับ
ไทยติกแองเจิลนะครับหรือโป๊กอิมเพสเก่าเองที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้พวกเรานะครับทำให้พวกเรามีวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง เรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ของค่ายดีไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ายชิชิแล้ว แค่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานของรีทายทุกคนนะครับพี่แบงค์ครับอยู่ตรงนี้ครับพี่แบงค์พี่กิฟเก๋
ครับ
พี่อุ่นพี่น้ำปิ๊ดเทวดา
วัน นี้เราทีมงานเยอะมาก
พี่โอ๊ตผมจำชื่อไม่ได้นะครับขอขอบคุณทุกคนครับขอขอบคุณอัลไซเมอร์
จำชื่อไม่ได้หมด
FC พี่อิดครับผมกลุ่มนี้ที่ เป็นแฟนคลับอัลไซเมอร์มาตลอดเลย นะครับขอบคุณพี่อาร์มิวสิกแก๊งที่ให้เกียรติเรามาหามาดูพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ก็แล้วที่สำคัญอีกทีครับพวกคุณทุกคน ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ผมจะรู้จักผม ในฐานะอะไรก็ตามครูไก่ไอ้ไก่หรืออะไรก็ตามนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปครับใครถ่ายรูปก็ออกมาข้างหน้านะครับห้ามให้อาหารนะฮะ
แม้ว่ามันจะจริงไม่จริงให้เธอนั้น เชื่อในตัวฉันจะอยู่ใกล้เธอ ไม่ ห่างจะทำเพื่อเธอ ทุกอย่าง วันที่ฟ้ายัง